ทฤษฎี ที่ใช้ ในการ หาค่า โมเมนต์ความเฉื่อย บางครั้ง ในการหาค่าโมเมนต์ความเฉื่อยเมื่อเราทราบค่าโมเมนต์ความเฉื่อยของวัตถุที่ตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่ง บางครั้งเราอินทิเกรตก็จะยุ่งยากก็จะมีทฤษฎีที่ ช่วยให้เราหาค่าโมเมนต์ความเฉื่อยได้ง่ายก็มีอยู่2สมการก็คือ อันที่1ก็คือทฤษฎีแกนขนาน ทฤษฎีแกนขนานเป็นยังไงครับ วัตถุ นั่นคือถ้าเราทราบโมเมนต์ความเฉื่อยของวัตถุ ที่ผ่านจุดศูนย์กลางมวล ตัวนี้คือจุด CM ICM เราสามารถหาค่าโมเมนต์ความเฉื่อย รอบจุด A ซึ่งขนานกับ จุด CM อันนี้คือสมมติให้เป็น IA อันนี้คือจุด A มันจะสังเกตเราเห็นว่าแกนทั้งสองจะขนานกัน อยู่ห่างกันให้เป็นระยะทางดี ค่าโมเมนต์ความเฉื่อยเราหาได้โดยใช้สูตรก็คือ IA จะมีค่าเท่ากับ ICM บวก MD กำลังสอง M ตัวนี้ก็คือมวล ของวัตถุ D ก็คือระยะห่างระหว่างแกนนะครับ D คือระยะห่างระหว่างแกน ขอ ทฤษฎีแกนตั้งฉาก ทฤษฎีแกนตั้งฉากใช้สำหรับวัตถุนะฮะใช้ สำหรับ วัตถุ ที่ เป็นแผ่น บาง เท่านั้น วัตถุของเราก็เป็น แผ่นบาง มวล m รัศมี r x Y Z รัศมี แล้วก็มวล m จากรูปคุณจะได้ว่า Iz จะมีค่าเท่ากับ Ix บวก Iy เมื่อตัว z ตัวนี้ ตัว z จะต้องตั้งฉากกับระนาบ xy เราต่อไปมาดูตัวอย่าง แผ่นจานกลม บาง มวล m รัศมี r จงหาค่าโมเมนต์ความเฉื่อย รอบแกนต่อไปนี้ รูปเป็นยังไงรูป เป็นแผ่นจานกลม x y แล้วก็ z รอบแกน นี่เป็น z prime x prime แล้วก็ y prime ตัวนี้คือจุด CM รัศมี r มวล m รอบแกนต่อไปนี้ก็คือข้อคอรอบแกน x และ y ขอ รอบแกน x prime y prime และ z prime วิธีทำ จากรูปคุณจะเห็นว่าโมเมนต์ความเฉื่อยรอบแกนดูรูปเป็นวงกลมดูเฉพาะแกน Z X Y จากรูปคุณจะดูคุณจะสังเกตเห็นว่าอันนี้คือวัตถุนะหมุนรอบแกน มอง top view ฮะอันนี้ y อันนี้แกน x คุณจะเห็นว่ารัศมีในการหมุนก็คือตัวนี้ r อันนี้ r มวลที่อยู่รอบๆฝั่งนี้ กับฝั่งนี้จะมีค่าเท่ากัน แขนหมุนก็จะเท่ากัน นั่นคือคุณก็จะได้ว่าจากรูป จากทฤษฎีที่ใช้ก็คือแกนทั้ง3ตั้งฉากกันก็คือ IZ เท่ากับ IX บวก IY แต่ IX เท่ากับ IY ตามเงื่อนไขนะตามเงื่อนไขตามรูปนี้ แล้วก็รูปนี้ นั่นคือคุณก็จะได้ว่า IZ เท่ากับ 2 IX หรือเท่ากับ 2 IY อันนี้ IY นะ IY 2 IY เพราะฉะนั้นคุณก็จะได้ว่า IX ก็จะมีค่าเท่ากับ IZ ส่วน 2 IZ อันนี้กำหนดให้นะกำหนดให้ลืม กำหนดให้ ICM เท่ากับ1ส่วน2 MR กำลัง2หรือก็คือรอบ IZ แบบนี้โจทย์ต้องกำหนด IZ มาให้ เพราะคุณก็จะได้ว่า IZ ก็คือ1ส่วน2คูณด้วย1ส่วน2 MR กำลัง2เดี๋ยวเขียนใหม่ ลบนั่นคือก็จะได้ ix นะ ix เท่ากับ1ส่วน2 iz iz นี่โจทย์กำหนดโจทย์ต้องกำหนด ก็คือหมุนรอบแกนจุด CM เพราะฉะนั้นก็จะได้ออกมาเท่ากับ1ส่วน2คูณด้วย1ส่วน2 mr กำลัง2คำตอบก็เท่ากับ1ส่วน4 mr กำลัง2ซึ่งก็จะเท่ากับ เพราะฉะนั้นจากเมื่อกี้คุณก็จะได้ว่า ix เท่ากับ iy ซึ่งก็จะเท่ากับ1ส่วน4 mr กำลังสอง ต่อไปหารอบแกน x prime y prime และ z prime รูปเป็นอย่างนี้รูป x y แล้วก็ z z prime x prime แล้วก็ y prime จากรูปคุณเห็นว่า y prime กับ y อยู่บนแกนเดียวกัน นั่นคือเราก็จะได้ว่า iy prime ก็เท่ากับ iy เท่ากับ1ส่วน4 mr กำลังสอง ต่อไปคุณจะเห็นว่าแต่ iz ขนานกับ iz prime แล้วก็ ix ก็จะขนานกับ ix prime เราก็ใช้ทฤษฎีแกนขนานเข้ามาช่วย เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า iz prime ก็จะมีค่าเท่ากับ ICM บวก mr กำลังสอง ICM ก็คือ I ผ่าน CM ที่แกนขนานก็คือตั้งฉากกับระนาบ ก็คือมีค่าเท่ากับตัวนี้ก็คือเมื่อกี้ก็1ส่วน2 mr กำลังสองบวกด้วย mr กำลังสองก็จะมีค่าเท่ากับ3ส่วน2 mr กำลังสองต่อไป ix prime ก็เท่ากับ ICM บวก mr กำลังสองแต่ ICM ตัวนี้ต้องเป็น ICM ที่ผ่านแกน x เพราะฉะนั้น ICM ที่ผ่านแกน x ก็คือ1ส่วน4 mr กำลังสองบวก mr กำลังสองก็จะมีค่าเท่ากับ5ส่วน4 mr กำลังสอง